คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะกลับมาพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กับค่าย PG นะผมกับเกม Egypt Book Mastery นะครับผม ไปเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก กฎกติกาก็คือไม่มีอะไรมากคล้ายๆเกมแปะเลยท่านผู้ชมซื้อได้ครับผมเกมนี้แต่เข้าไปก็มีให้เลือก ว่าจะเอารอบน้อยคูณเยอะหรือว่าจะพนัน ไปวันนี้เราจะซื้อกันสัก5ไม้ท่านผู้ชมไม้ละพันนะ เอาไม้ละพันเลยครับผมท่านผู้ชม อาจจะต้องไปที่16ป่ะ16จะเป็น 1,200โอเคมา ซื้อกันเลยครับเกมนี้นะฮะเกมนี้ให้ซื้อเอา ซื้อแล้วต้องพนันด้วยนะฮะโธ่เป็นการแบบเสี่ยงดวงไว้ท่านผู้ชมดวงดีเราก็ได้รอบเยอะคูณเยอะ ดวงซวยก็ได้รอบน้อยคูณ1นะฮะ เอาแล้วเอาแล้วที่เหลือรอสุ่มคูณโอ้โหคูณ5ยังโอเค คูณ5ยังโอเคครับผมไป เฮียบอกจะเล่น5ไม้นะแต่ถ้ามี1ใน5มันแตกนะ1ใน5มันแตกก่อนก็คือเลิกนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยขอ10ขอ10ช่อง3ขอเลข10ช่อง3โอ้โห10ช่อง3มาได้วายเลยอะ เอาไม้กางเขนไปครับดอกนี้ เอ้ารางวัลเข้าตัว336บาทท่านผู้ชมแต่ซื้อ 1,200 นะยังไม่ถึง โอ้ไม้กางเขนแถวหนึ่งไม้กางเขนโอ้เป็นงู ทำไมไม่ให้ไม้กางเขนวะ ให้ไม้กางเขนก็จบแหละ เป็นกรอบเงินเหรอโอ้โหลูกตา คุณพระ โอ้โห เกมนี้ก็เน้นเหมือนแปะตรงที่ว่าเราต้องลุ้นให้มันได้ กรอบไอ้กรอบเงินนะเปลี่ยนเป็นทองหรือว่าลุ้นให้กรอบทอง ให้มันชนะรางวัลกรอบเงินกรอบทองแค่นั้นแหละท่านผู้ชม ชนะกรอบทองก็กลายเป็นวายนะชนะกรอบเงินก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ไป งูแถวหนึ่ง แม่งเอ้ยงูแม่งมา เกือบทุกแถวขาดแถวหนึ่ง กับแถวสุดท้าย โอ้ทั้งงูได้เมื่อกี้นี่แพงนั่นแหละท่านผู้ชมทำไปเล่น เอาใหม่ครับเอาใหม่ไปไม่ยอมว่ะ ไม่ยอมว่ะ มาดิ ซื้อเลย อ่ะรอบนี้5ว่ะ5ไม้เอ้ยไม่ใช่5ไม้5 scatter 5 scatter ซูมมันเหมือนเดิมครับผมมาดูกันว่าดวงเฮีย จะรุ่งหรือจะโอ้โห เหมือนลางไม่ค่อยดีโอ้โห6คูณ5โอ้โหลางไม่ดีอีกแล้ว ให้ตายเถอะ6รอบด้วยนะ เฮ้ยแต่6รอบถ้ามันไหลดีมันก็แตกอยู่นะแต่ถ้ามันไม่ไหลเลยก็จะเป็นเช่นนี้โอ้โหยับไอสัตว์ยับยุยี่ โอ้ ยับยุยี่ เคแถว1แถว2ไม่มีด้วย โอ้โหเรียบร้อยยับยุยี่แน่นอนท่านผู้ชมไม้นี้ยับแน่นอนโอ้ยยับแน่ยับแน่ เจ น้ำตาจะไหลครับนี่ซื้อไม้ที่2นะถ้าซื้อภายใน5ไม้เฮียไม่แตกก็เลิกนะท่านผู้ชม อย่าไปเล่นมันต่อเลยคือหาซื้อต้อง5ไม้แต่ไม่แตกเลยนะ เอาใหม่นะ ขอแบบรอด6รอบโอ้15รอบครับผมขอคูณโหดๆหน่อยคูณสัก5ก็ได้นะ คูณ1เนี่ยนะโอ้โห เลือกเองไม่ดีกว่าคูณ1เนี่ย โอ้แต่คูณ1ก็ต้องให้มันไหลไปให้ได้เลยท่านผู้ชมต้องให้มันจ่ายแล้วมันไหลไปได้ เนี่ยแล้วถ้าได้เคนะ บันเทิงโอ้โหหน้านี้บันเทิงหน้านี้บันเทิง แต่มันอยู่ที่คูณ2อยู่ดิมันไม่บันเทิงเท่าไหร่หรอก โอ้โหดอกนี้ดอกบึ้มบึ้มท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวไม้นี้ก็กำไรไปแล้วครับผมกำไรไป41 บาทแล้วโผล่มา รอบที่2จัดไปเต็มดอกเต็มคำเต็มข้อเลยครับผมนะเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ แต่ว่ามันก็ต้องได้เกิน 4,000 ขึ้นไปท่านผู้ชม อย่างน้อยต้องให้ได้ประมาณ 3,000 กว่า เฮ้ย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 ไหลดีเฉยไหลดีเฉยไหลดีเฉยโอ้โหรางวัลก็โต521 บาทท่านผู้ชม 1,700 ไปแล้วไม้นี้มีกำไรครับ นะที่ไว้ใส่ข้อมือนะที่มันเป็นเว็บๆบ้าหรือเปล่านะฮะ จะเล่นมุกก็เล่นมุกกาวนะเฮียเป็ด <laughs> เอาเลข10เต็มดอกมาขนาดนี้เปลี่ยนสัญลักษณ์ให้มันตรงกันด้วยนะฮะโอ้โหงูนี้อย่าหวังเลย อย่าหวังว่าจะได้งูเลยโอ้โหไม้กลางคืนมา ตัวเจต่อขอเลข10แถว3ไม่กินแถว3ช่องจะได้เสียไปเยอะขนาดนี้เลย เอาละอีก4ไม้ดูกันท่านผู้ชมเนี่ยอีก3ไม้กำไรหรือเปล่าเนี่ย อีก2ไม้ไปกำไรต้องมาแล้ว เฮ้ย ไม่จ่ายเพิ่มหน่อยเหรอ โอ้มึงจะเกลือเกิน เกลือก็ให้มัน ไอ้นั่นบ้าง เอ้ยเอาดิเอา บอกเลยไม้นี้กูเลิกไม้นี้กูเลิกไม้นี้กูเลิก 3,800ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะฮะก็ได้กำไรไป 1,500ท่านผู้ชมแม่ อุ้ยทำไมนี่ซื้อแพงที่แตกโหดกว่านี้เองนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร 1,500แล้วก็ถือว่ากำไรไปท่านผู้ชม อย่าไป เอามันเยอะเลยเดี๋ยวซื้อไม้ต่อไปเชื่อว่าโดนกินแน่นอนครับวันนี้ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ สำหรับวันนี้เฮียไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.